ท่านประธานที่เคารพครับ ผมสมคิดเชื้อคงเพื่อไทยจากอุบลราชธานี ก็ขอขอบคุณท่านประธานนะ วันนี้ขออภิปราย เกี่ยวกับมาตราหนึ่งห้าสองก็คือทุกท่านก็พูดว่าสอบถามเสนอแนะ บางทีเสนอแนะก็เดือดเหมือนกันนะเพราะว่าเสนอแนะไม่รู้ไม่รู้จะทำตามหรือเปล่า ก็ว่ากันไปตามกติกาแต่วันนี้ขอพูดถึงท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโดยตรงในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าคณะรัฐบาล ซึ่งท่านเองก็ อยู่มานานแล้วล่ะครับแต่เราก็จะกล่าวว่าเรื่องนี้ท่านบริหารจัดการงานอย่างไรล้มเหลวไม่รอบคอบ แล้วก็ไม่ระมัดระวัง สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนหรือเป็นการกระทำที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญต่อยุทธศาสตร์ชาติแล้วก็นโยบายของคณะรัฐมนตรีที่เสนอต่อสภา ผมผมจะบอกรายละเอียดอย่างนี้นะครับว่าในเรื่องที่หนึ่ง ผมจะพูดถึงอำนาจของนายกก่อน ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับผมจะอภิปรายเพื่อสอบถามท่าน แล้วก็ซึ่งถือเป็นหัวหน้าอยู่แล้วแหละแต่ว่าเราจะเห็นว่าพลเอกประยุทธ์ในฐานะ เอ่อเป็นนายกรัฐมนตรีรวมทั้งเป็นรัฐมนตรีกลาโหม ท่านต้องปฏิบัติหน้าที่อย่างนี้นะครับว่าตามหมวดห้าในหน้าหน้าที่ของรัฐตามรัฐธรรมนูญหกสิบ ผมขออ่านนะครับว่า อ่านอย่างคร่าวๆรัฐต้องรักษาไว้ซึ่งคลื่นความถี่และสิทธิในการเข้าใช้วงจรดาวเทียมอันเป็นสมบัติของชาติเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนอาจจะไปยาวๆหน่อยนะครับเพราะว่าอยู่บนสไลด์มี เอ่อ เรื่องหนึ่งที่พอจะอ่านให้ฟังได้ก็คือว่าต้องจัดให้มีการใช้ประโยชน์จากคลื่นความถี่ตามวรรคหนึ่งนั้นน่ะ มันเน้นว่าการส่งกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์เพื่อเป็นไปตามประโยชน์สูงสุดความมั่นคงรัฐและประโยชน์สาธารณะ ตลอดจน รวมทั้งการให้ประชาชนมีส่วนใช้ประโยชน์ในคลื่นความถี่ทั้งนี้ตามกฎหมายบัญญัติ เรื่องนี้นี่นะครับตอนท้ายจะบอกว่าเพื่อป้องกันมิให้มีกลุ่มบุคคลใดใช้ประโยชน์จากคลื่นความถี่โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ของประชาชน รวมทั้งกำหนดสัดกำหนดสัดส่วนขั้นต่ำ ที่ผู้ใช้ประโยชน์จากคลื่นความถี่จะต้องดำเนินการเพื่อประโยชน์ต่อสาธารณะทั้งนี้เป็นไปตามกฎหมายบัญญัติ นอกนั้นก็ยังมีอีกนะครับยังมีรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งหกสี่ในเรื่องเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินซึ่งท่านแถลงไว้ต่อสภาเนี่ยในวงเล็บที่สี่ ผมอ่านให้ฟังนะฮะ สร้างเสริมให้ทุกภาคส่วน ในสังคมอยู่ร่วมกันอย่างเป็นธรรมผาสุกและสามัคคีปลองดองเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดาฮะก็ถือว่าเป็นปกติในการอภิปราย ในการแถลงนโยบาย พลเอกประยุทธ์นั้นยังมีหน้าที่บริหารราชการแผ่นดิน ตามพรบบริหารราชกิจราชการแผ่นดินปีสามสี่ในมาตราสิบเอ็ด คือเรียกว่าท่านมีอำนาจทั้งหมดบริหารราชการส่วนภูมิภาคส่วนกลางส่วนอะไรทั้งหมดเนี่ยนะครับให้มีคำสั่งทุกอย่างคำสั่งยับยั้งปฏิบัติการ เป็นราชการทั้งหมดก็คือท่านมีอำนาจสูงสุดผมจะโยงให้เห็นว่า ท่านมีอำนาจทั้งนายกรัฐมนตรีแล้วมีอำนาจทั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในพรบปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมปีสี่ห้านะครับมาตราแปดกระทรวงกลาโหมก็มีหน้าที่ปกป้องปกครองประเทศอีกเยอะแยะนะครับในรายละเอียดเพราะนั้น นายกยังเป็นผู้รักษาการ การจัดระเบียบพรบกระทรวงกลาโหมเพราะนั้นในกระทรวงกลาโหมก็มีส่วนบริหารของกองทัพต่างๆมากมายนะครับตามระเบียบของราชการกระทรวงกลาโหมปีห้าหนึ่ง เพราะนั้นในกองทัพบกก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของในกระทรวงกลาโหม นี่แหละครับที่โยงมาให้เห็นว่าท่านพลเอกประยุทธ์ท่านทำหน้าที่ตรงนี้หมดทุกอย่าง เรื่องที่สองประเด็นก็คือว่า ผมมองว่าท่านปล่อยปละละเลย ที่จะให้สถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้า บ้านเราเรียกว่าททบห้าดำเนินการไม่โปร่งใสก่อความเสียหายต่อททบห้าความมั่นคงรัฐประโยชน์สาธารณะอันเป็นการกระทำที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญต่อยุทธศาสตร์ชาติและนโยบายที่แถลงต่อคณะรัฐมนตรีอันนี้มันมีนะครับพรบปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมผมก็เอามาให้เห็น ท่านประธานครับ ผมก็ไปเช็คประวัติความเป็นมาของททบห้าคือของสถานีแห่งนี้มันเริ่มต้นมานานแล้วครับเริ่มต้นมาตั้งแต่สมัยปีสองสี่เก้าห้า มาเป็น เ, เริ่มมาจาก สังกัดกำหนดหน้าที่ของกรมการทหารสื่อสารไว้ตั้งแต่ปีนั้นแหละครับ ให้มีแผนกวิทยุโทรทัศน์สังกัดในกองกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์ จอมพลสฤษดิ์เป็นคนเดินไว้นะครับเป็นคนสร้างรากฐานไว้เพราะนั้น ทุกขณะนี้ จอมพลสฤษดิ์วางรากฐานนั่นนะครับ ในขณะที่ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกก็ได้ลงนามแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกซึ่งมีหน้าที่วางโครงการจัดตั้งสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกนั้นก็พัฒนามาอย่างต่อเนื่อง นะครับอันที่สองคือททบห้าเป็นหน่วยงานของรัฐรูปแบบใหม่ เพราะนั้น ในสถานะ และความสัมพันธ์ของกองทัพบกในกำกับเป็นสถานะที่เป็นหน่วยราชการที่กำกับโดยพลเอกประยุทธ์และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่สำคัญนะครับ กองทัพบกเป็นผู้ถือหุ้น ของสถานีโทรทัศน์ทบห้าเนี่ยสิบเก้าล้านหุ้น ท่านประธานดูนะครับในสไลด์สิบเก้าล้านหุ้นถือว่าเป็นเจ้าของ สถานีโทรทัศน์ที่เราเรียกง่ายๆเมื่อก่อนก็มีไม่กี่ช่องเราเรียกททบห้ากองทัพบกนะครับเป็น ผู้ถือหุ้นรายใหญ่นี่แหละครับต่อมาททบห้าได้แปลเป็นสภาพเป็นบริษัทเป็นบริษัทมหาชนจำกัดเมื่อวันที่สิบเก้า เดือนกันยายนสี่หกและต่อมาก็เปลี่ยนชื่อเป็นบริษัท อาร์ ที เอ Enterprise จำกัดมหาชน โดยก็ยังคงมีกองทัพบกเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ผมโยงให้เห็นเพราะว่านี่เป็นเรื่องของกองทัพของพลเอกประยุทธ์และในฐานะรัฐมนตรีกลาโหม กองทัพบกนั้นน่ะส่วนมากก็แต่งตั้งถอดถอนกรรมการผู้บริหารสูงสุด นะครับของเอ่อในโครงสร้างสมัยของพลเอกประยุทธ์ก็ทำครับเพราะท่านเองก็เคยเป็นผู้บริหารสูงสุดของกองทัพบกนะครับในสมัยพลเอกประยุทธ์นั้น ท่านเป็นในสมัยนี้ท่านเป็นทั้งนายกท่านเป็นท่านรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยนะครับ สมัยที่ท่านเป็นผู้บัญชาการทหารบกท่านก็ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริหาร กิจการ โทรทัศน์กองทัพบกเพราะนั้นเรื่องนี้ก็ผมจะโยงให้เห็นว่าเรื่องนี้กองทัพบก เพราะอะไรครับเพราะมันไปสอดคล้องกับนโยบายความมุ่งหมายของรัฐบาล เพราะนั้นเรื่องนี้เนี่ย บุคลากรที่จะเข้ามาเป็น ผู้บริหารของของสถานีโทรทัศน์นั้นโดยมากก็คือมาจากผู้บริหารใหญ่กองทัพบก พูดง่ายๆคือมาจากผบทบส่วนมากก็เป็นอย่างนั้น ท่านพลเอกประยุทธ์ท่านก็รู้ นี่นะครับคือโครงสร้างที่ที่เห็นว่ากองทัพบกนั้นมีโครงสร้างในเรื่องนี้อย่างไรท่านอาจจะมองมองไม่ชัดนะครับ เรื่องนี้เนี่ย อันที่สามก็คือว่ามีบุคลากรที่มีสถานะเจ้าหน้าที่รัฐแล้วเนี่ย ผู้บริหารกองทัพบกคนปัจจุบันก็ได้แต่งตั้งพลโทรังสีกิติญาณทรัพย์ ท่านดูนะพลโทรังสีนี่เป็นยศพลโท แต่ว่าเป็นผู้ทรงคุณวุฒิ พิเศษดำรงอยู่ในกองทัพบกอันนี้อัตราพลเอกนี่เขียนไว้ชัดนะอัตราพลเอกเพราะนั้นผมก็เลยมองประเด็นว่าประเด็นนี้เนี่ยจะแยกอย่างไรก็ไม่ได้ถือว่าเป็นหน่วยงานของรัฐประเภทหนึ่ง ท่านประธานที่เคารพครับ แล้วก็จะโยงมาให้เห็นว่าท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยสมัยท่านเป็นเสนาธิการทหารบกเนี่ย ท่านได้ท่านไปเรียนวปอวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร ท่านทำงานวิจัยไว้ชิ้นหนึ่ง ซึ่งผมไปค้นเจอและพรรคพวกค้นเจอ งานวิจัยชั้นชิ้นชิ้นนี้ทำตั้งแต่ปีห้าศูนย์ห้าหนึ่งนะครับท่านทำงานวิจัยไว้อย่างรอบด้านนะครับ มีอยู่เก้าเรื่องผมขออ่านเร็วๆเลยนะครับว่างานวิจัยอยู่เรื่องหนึ่งที่ท่านออกมาก็คือหนึ่ง ความแตกแยก ความคิดทางสังคมสองความไม่เชื่อมั่นในระบบสถาบันการเมืองสามการขาดสมดุล การรักษาทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมภัยพิบัติอะไรต่างๆมากมายรวมทั้งยาเสพติดแรงงานต่างด้าวท่านรู้ไปหมด เก้าเรื่องนี่เป็นงานวิจัยของพลเอกประยุทธ์สมัยเป็นเสนาธิการทหารบกนะครับ แต่ทำไมมาเป็นนายกแปดปีไม่เก้าเรื่องนี่ยังไม่ได้สักเรื่องเลยนะเท่าที่ผมดูเนี่ย เพราะอะไรทำไมตอนนั้นถึงเก่งหรือทำเองหรือยังไงหรือใครช่วย หรือท่านเก่งอยู่แล้ว เพราะนั้นท่านประธานนะ เรียนวปอมาอย่างนี้กับผมทำก็เลยต้องเชื่อว่าอ๋อ เราถ้าจะไปพูดทั้งหมดคงยากผมก็เลยบอกว่าจะขอเพียง เอาปัญหาเรื่องสถานีโทรทัศน์กองทัพบกมาเล่าให้พี่น้องประชาชนได้ฟัง สถานีโทรทัศน์กองทัพบกเนี่ยนะครับ มีการทำงานนะครับดำเนินการโดยคณะผู้บริหารผมมองว่าไม่โปร่งใส โดยกรรมการ ผู้อำนวยการใหญ่แล้วก็บริษัท Galaxy Multimedia Corporation ได้ร่วมลงนามกันผลิตข่าวททบห้ามิติใหม่เมื่อปีหกห้า มีกระแสข่าวมาเยอะแยะครับ เรื่องนี้เห็นภาพนะเขาแถลงข่าวกันใหญ่โตผมเอาภาพมาให้ท่านประธานดู เพราะนั้นมันจับข้อพิรุธเรื่องความไม่โปร่งใสได้เป็นข้อเคลือบแคลงสงสัยนะครับมันมีการมีพฤติกรรมลงนามดังนี้นะครับข้อที่หนึ่ง ในเบื้องต้นกระแสข่าวว่า ท่านที่ตามข่าวก็จะเห็นว่ามีบริษัทหนึ่งชื่อท็อปนิวดิจิตอล เป็นของคนชื่อสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม จะเข้ามาดำเนินการผลิตข่าวช่องห้าซึ่งเป็นกลุ่มของบริษัทนี้แหละครับบริษัทท็อปนิวนี่ภาพทั้งหมดนี่แหละครับ กลุ่มคณะนี้แหละครับจะเข้ามา ท่านประธานนะ กับผมผมขอขออนุญาตเผยแพร่ภาพเนี่ยผมก็คิดว่าไม่เป็นไรเพราะภาพนี้ก็คนก็รู้ทั่วไป ท็อปนิวเนี่ยเคยร่วมหัวจมท้ายอยู่หลายช่อง ภาษาบ้านเราก็ว่าไปช่องไหนก็ ก็เจ๊งนะฮะ
ท่านสมคิดพยายามหลีกเลี่ยงบุคคลที่สามนะครับ
ยังไม่ได้เอ่ยชื่อได้เอ่ยชื่อท่านเดียวครับก็แต่ก็ไม่เสียหายเพราะเป็นเรื่องจริง ขอเรียนว่าอย่างนี้นะครับว่าการเสนอข่าวต่างๆเหล่านั้นน่ะ ผมก็เห็นว่าผมไม่ได้ว่าใครข่าวใครเป็นกลางไม่เป็นกลาง
ไม่เอ่ยชื่อดีที่สุดครับ
ครับผม ทีนี้ท่านประธานนะในที่สุดผู้บริหารช่องห้าบางท่านเนี่ย ก็ รักษาผลประโยชน์และภาพลักษณ์เขาก็ไม่เห็นด้วยเขาก็คัดค้านหลายท่านก็คัดค้านข่าวมันเป็นอย่างนั้นคัดค้านว่าไม่อยากให้กลุ่มเหล่านี้ บุคคลเหล่านี้เข้ามาทำข่าวเข้ามาดำเนินการซึ่งมันก็สอดคล้องกับที่ท่านพลเอกประยุทธ์ได้เขียนงานวิจัยว่าเขากลัวไปสร้างความแตกแยกสร้างปัญหาให้กับช่องข่าว นะครับเพราะนั้นอันที่สองก็คือว่า เมื่อติดขัดว่าบริษัทท็อปนิวเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องความเป็นกลางหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ เพราะ ผลงานที่ผ่านมามันเป็นที่ประจักษ์ก็เลย ไปตั้งบริษัทชื่อบริษัทหนึ่งชื่อ Galaxy Multimedia Corporation ชื่อย่อว่า เอ็ม จี ซี แล้วก็ท่านประธานครับบริษัทเนี้ยตั้งออกมาผมก็ไม่แน่ใจว่าตั้งเพื่อหลบเลี่ยงหรืออะไรอ่ะหรือจะหลอกคนอื่นหรือจะลวงว่าเป็นบริษัทใหม่ซึ่งเป็นข้อพิรุธที่ผมไปเจอนะครับข้อพิรุธก็คือว่าบริษัทกาแล็กซี่เนี่ย ผมคล้ายๆว่าถูกอุปโลกเป็นนิติบุคคลคนละบริษัทเท่านั้นแต่แท้จริงแล้วก็เป็นบุคคลและทีมงานเดียวกันกับบริษัทท็อปนิว ก็ผมไม่ได้กล่าวลอยๆนะครับเพราะเห็นหลักฐานเห็นยืนยันได้ชัดว่าบริษัทกาแล็กซี่เนี่ยผมก็ไปค้นดูว่าเอ๊ะตั้งกันยังไง ไปตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน หกสี่ นะครับ จดทะเบียนเพียงเจ็ดวันท่านประธานนะ จดทะเบียนเพียงเจ็ดวันนับไปวันศุกร์ไม่นับวันเสาร์วันอาทิตย์วันที่สามสิบ กันยาหกสี่กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ ของททบห้าเนี่ยครับไปร่วมลงนามทำความตกลงในการผลิตข่าวให้บริษัทนี้ ซึ่งมันผิดวิสัยการประกอบการ เมื่อเทียบกับสินทรัพย์ของททบห้าซึ่งเป็นจำนวนมากแล้วอยู่ๆบริษัทที่ตั้งแค่เจ็ดวันน่ะ ผลงานก็ยังไม่เป็นที่ประจักษ์ อย่างช่องอื่นๆมันก็เขาก็มีผลงาน แล้วทำไมเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นผู้บริหารช่องนะช่องห้าผมก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่วิเคราะห์ว่าคู่สัญญาเป็นใครนะครับมีสถานะทางการเงินอย่างไรมีผลงานเป็นที่ประจักษ์หรือไม่ รวมทั้งผลประโยชน์ที่ทางททบห้าจะได้รับซึ่งผมเห็นว่า เอกสารที่จดทะเบียนเพียงเจ็ดวันแล้วก็อ้างว่าเป็นคนละนิติบุคคลกันน่ะผมก็บอกว่าเอ๊ะมันทำไมมันมันทีทีละนิติบุคคลทำไม นิติบุคคลเหล่านั้นเป็นกลุ่มเดียวกันเรื่องนี้ผมไม่ได้กล่าวลอยนะครับมีภาพซึ่งชัดเจนว่า ติดอยู่หน้าหน้าททบห้านะครับท่านประธานไปก็จะเห็นเป็นภาพของกลุ่มบุคคลเดียวกันนี่แหละครับว่าไปติดอยู่หน้าโทรทัศน์ช่องห้าซึ่งล้วนแต่เป็นผู้ประกาศข่าวเดิมของบริษัทท็อปนิวทั้งนั้น เพราะนั้นเรื่องนี้นี่แหละครับภาพอยู่บนช่องห้าก็เห็นมันไม่ได้ปิดบังที่ผมพูดก็คือเรื่องตรงไปตรงมาเพราะนั้นก็เรียนว่าหากเปรียบเทียบทีมงานแล้วก็เป็นทีมงานเดียวกันเพียงแต่อ้างว่าถือว่าเป็นคนละนิติบุคคล เพราะนั้นท่านประธานนะเมื่อวันที่หนึ่งเนี่ย คุณ ประธานกรรมการบริษัทท็อปนิวก็ออกมาแถลงข่าวนะครับ ว่าในขณะที่ทำให้ช่องห้าทั้งหมดทีมทั้งหมดก็ยังทำให้อยู่ช่องท็อปนิวอ้างว่าจะมากระจาย กระจายข่าวให้ นะครับจะกระจายข่าวสารให้เพราะนั้นท่านประธานนะกับผมก็เองก็เอ๊ะถ้าแบบนี้เราก็มีความห่วงใยในกองทัพบกในความมั่นคงของประเทศเพราะว่าผมเห็นว่าความรักความสามัคคีคนในชาติกลุ่มบุคคลเหล่านี้ก็เป็นที่ประจักษ์เหมือนกันผมไม่ได้มองว่าเขาเป็นกลางหรือไม่เป็นกลางแต่มองว่ามันเป็นที่ประจักษ์ต่อสังคมท่านดูภาพก็ได้นะครับว่าผู้ประกาศประกาศข่าวทีมเดียวกันนี้เป็นผลงานอย่างไร เพราะนั้นเรื่องนี้เนี่ยผมก็เลยนำมาสู่ว่าเอ๊ะถ้าแบบนี้เนี่ยถ้าไม่ตรงไปตรงมาแบบนี้จดกับทะเบียนบริษัทเพิ่ง จด ทำจดทะเบียนแค่เจ็ดวันแล้วเอามาดำเนินการปรากฏว่าพอเจ็ดดำเนินการเสร็จก็โชคดีนะผมก็จะรวบรัดหน่อยท่านผู้อำนวยการใหญ่ช่องห้าเนี่ยท่านออกมาแถลงข่าวเองเลยนะ ท่านออกมาบอกว่าแม่ปีนี้ช่องห้ารอดแล้วแต่ปีหน้าไม่ทราบ ดูสิครับ กองทัพบกช่องห้าเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ ทรัพย์สินไม่รู้เท่าไหร่แต่คนที่บริหารเนี่ยถ้าเป็นบริษัทพูดแบบนี้มันเจ๊งไปแล้วครับ ไปพูดได้ยังไงล่ะครับว่าปีนี้รอดปีหน้าไม่รู้จะว่ายังไงเพราะนั้นเรื่องนี้ผมเองก็เห็นทราบข่าวว่าจะมีการแถลงข่าวเมื่อวันที่สามสิบกันยายนหกสี่นะครับเพราะนั้นถ้าคิดแบบนี้ผู้บริหารช่องห้าจะให้ผมคิดยังไงล่ะเหมือนว่าตำข้าวสารกรอกหม้อไปวันๆหรือเปล่าเพราะนั้นเรื่องนี้ก็ผมเป็นห่วงเป็นใยท่านนายกต้องเข้าไปดูเสียดายอดีตที่ผ่านมานะช่องห้าส่วนมากก็คนเก่งๆเยอะสมัยคุณปีมาลากุลขออภัยที่เอ่ยนามไม่เสียหายนะสมัยคุณปัญญานิรันดร์หลายๆคนหลายท่านก็มีความเก่งจนกระทั่งเอาเข้าจะเอาเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์นั่นแหละครับเพราะนั้นให้เป็นหน้าเป็นตากองทัพบกเรื่องนี้โทรทัศน์ช่องห้ากับแถลงข่าวเองว่าจะไปรอดหรือไม่ไปรอดเพราะนั้นผมเองก็บอกว่าผู้บริหารกองทัพบกแล้วมีอีกอันหนึ่งนะครับมีผู้บริหารกองทัพบกมีคนกระซิบ พากันจะไปเซ็นสัญญาอะไรไม่รู้ร่วมกับผู้บริหารการไฟฟ้าฝ่ายผลิต จะไปเซ็นสัญญาอะไรไม่รู้ผมมองว่าจะหาสปอนเซอร์หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าคุยกันยังไงไม่รู้ข่าวบอกว่าวงแตก ไม่ได้เซ็น ก็แปลว่าเห็นได้ชัดว่าอ๋อจะใช้อำนาจหน้าที่ของไทยก็ไม่รู้ไปหาสปอนเซอร์ ผมเองก็เลยบอกว่าการรับจ้างผลิตข่าวช่องห้าวันนี้เนี่ยสถานีกองทัพบกเนี่ย จะเสียประโยชน์หรือไม่เสียประโยชน์ในเมื่อบริษัทที่ดำเนินการนี่มีทุนจดทะเบียนแค่หนึ่งล้าน มั่นใจได้อย่างไรล่ะครับว่าเราจะดำเนินการอย่างไรได้ผมจะดูรายการเลยนะครับว่ารายการท่านประธานผลประโยชน์ที่โทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าได้รับเนี่ย เสนอมาเท่าไหร่รู้ครับ เสนอมาหกสิบห้าล้านท่านดูรายการหกรายการนะครับท่านรัฐมนตรีช่วยกลาโหมนั่งอยู่ ท่านดูหกรายการข่าววันหนึ่งเนี่ย อาทิตย์หนึ่งอ้าววันเดียวก่อนบริษัทที่ได้รับไปกาแล็กซี่เนี่ยนะครับได้รับไปเสนอข่าวเจ็ดชั่วโมงแต่ละข่าวรายการนี่ลองขึ้นเร็วๆดูก็ได้นะครับลองสไลด์เร็วๆดูหก หกเรื่องเนี่ยว่ามันมีอะไรบ้าง นี่แหละครับตัวสีดำน่ะคือรายการราคากลางโฆษณาตัวสีแดงคือเขาจะขายไปอย่างเร็วนะครับเพราะผมเวลาน้อยก็ไปอย่างเร็วว่ามันมีหกรายการนี่รายการที่สามข่าวเป็นเท็จรายการที่สามเล่าข่าวเล่าข่าวต้นเล่าข่าว รายการที่ห้านะครับรายการที่หก เอ่อลายกนกยกสยามทั้งหกรายการนี่มีเจ็ดชั่วโมงต่อวันไม่ต้องบอกเวลาตัวดำเนี่ยยอดมันเท่าไหร่รู้ครับยอดจากราคากลางที่จะกองที่เขาจะได้เงินตามราคากลางสมมุติว่า กองทัพบกดำเนินการ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าล้านนะครับ แต่ถ้าตัวยอดตัวสีดำที่เขาขายจริงตัวสีแดงที่ขายจริงอันนี้ผมไม่ได้ทำเองนะครับบริษัทที่เขาได้เขาทำ ยอดได้เท่าไหร่รู้ครับ ประมาณหกร้อยกว่าล้าน หกร้อยกว่าล้านเนี่ยกองทัพบกช่องห้าได้เท่าไหร่ครับตอบแทน หกสิบห้าล้านต่อปี หกสิบห้าล้านต่อปี ผมว่าท่านนายกหรือท่านรัฐมนตรีกลาโหมที่ท่านรัฐมนตรีช่วยต้องนั่งอยู่ต้องดูแล้วครับ มีคนบอกว่าผู้บริหารกองทัพบกอย่าไปเชื่อลูกจ่าติ่งมากนัก มันมีปัญหา หรือใครมีปัญหาท่านไปดูที่ผมจะถามก็คือบอกว่าผมสงสัยท่านลองไปสอบถามดูนะครับเรื่องนี้ถ้าเราไม่ปกป้อง โทรทัศน์ช่องนี้ไว้ สมัยก่อนเนี่ยผมก็ดูรายการนี้บ่อยเพราะนั้นเรื่องนี้เราก็อยากให้ว่าวันนี้ท่านดูแลกลาโหมท่านเป็นนายก ท่านต้องให้คำมั่นต่อสัญญาต่อสภาว่าท่านจะต้องไปดูไปตรวจสอบ ว่าช่องห้าเนี่ยมันจะเป็นภัยอะไรหรือเปล่าเป็นกลางหรือเปล่าหรือดีหรือเปล่าก็อยากให้ท่านไปดู ผมสงสัยในเรื่องแกเล็กซี่นี่มากนะครับบริษัทแกเล็กซี่เนี่ยเพราะนั้นเรื่องนี้ท่านสามารถตรวจสอบได้ อยากให้พลเอกประยุทธ์ให้คำมั่นสัญญานะครับว่า จะรักษาสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าให้เป็นของกองทัพบก ไม่ให้เป็นของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอย่างที่ผมนำกล่าวมา ไม่อย่างนั้นปัญหามันจะตามมาเรื่อย ไม่อย่างนั้นพี่น้องประชาชนเขาดูอยู่เขาก็มองว่าเอ๊ะมันไม่โปร่งใสอย่างไร นี่เป็นข้อที่ผมจะต้องบอกว่าผมซักถามท่านว่าท่านทราบหรือไม่ ท่านรู้หรือไม่ว่าเรื่องนี้เกิดขึ้น ท่านต้องไปดู ผมมีข้อเสนออยู่เรื่องสองเรื่องสามเรื่องที่จะบอก เรียนอย่างนี้นะครับว่าในฐานะที่ท่านเป็นนายก ในฐานะที่ท่านเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย ให้ตั้งกรรมการสอบ ตั้งกรรมการสอบผู้อำนวยการใหญ่ทำไมจึงไม่ดูทำไมจึงไม่วิเคราะห์ไม่จัดให้มีการแข่งขันในในการเสนอราคาในการที่จะจัดจ้างใครไม่ใช่เจาะจงเอาคนที่กลุ่มตัวเองชอบ เสียหายนะครับ อันที่สองคือให้เปิดสัญญา สถานีททบห้ากับบริษัทแกเล็กซี่เอ็นเตอร์ไพรส์เนี่ยว่าดำเนินการถูกต้องหรือไม่ ท่านต้องไปทำ นะครับให้ตั้งกรรมการเอาบุคคลกลางเข้าไปตั้ง เรื่องนี้กองทัพบกเสียหายนะครับ ผมเองก็ไม่ได้ว่าอะไรพ่อผมก็เป็นทหารนะครับ ไม่ได้ไปรังเกียจรังงอนอะไรกันอะไรที่มันไม่ดีเราก็ต้องช่วยกันดู เพราะนั้น ผมก็อีกแนะ ขอเสนอได้ว่าการตรวจสอบเป็นประการใดไม่ต้องมาแจ้งนายสมคิดนะ แจ้งให้สาธารณชนทราบแจ้งให้สื่อมวลชนทราบว่ามีถ้าท่านกทบห้าทำแบบนี้ใครได้ประโยชน์ใครเสียประโยชน์เงินจำนวนมหาศาลกองทัพบกได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยเรียนไปยังท่านนายกแล้วก็ตัวแทนท่านนั่งอยู่ท่านรัฐมนตรีช่วยท่านต้องไปตรวจสอบอย่างที่ผมขอไว้แล้วก็อย่างที่ซักถามไว้และอย่างเสนอแนะไว้เพื่อรักษาความเป็นสื่อของกองทัพบกไว้ให้อยู่กับประชาชนครับขอขอบพระคุณครับ